สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านขนมอุ่นใจสอนสร้างอาชีพนะคะ วันนี้มาสอนทำเค้กไข่ไต้หวันรสใบเตยค่ะ ลักษณะของเขาจะนุ่มเด้งประมาณนี้เลยนะคะ อร่อยมากๆด้วยแล้วก็ขายดีด้วยสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ในอ่างก็จะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองอุ่นร้อน 80 กรัม แป้งเค้กร่อนแล้ว 95 กรัม เทลงไปเลยแล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยนมสดรสจืด 100 กรัม ตามด้วยน้ำใบเตยคั้นเข้มข้น 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่สีเขียวแอปเปิ้ลประมาณเศษ1/4ช้อนชาหรือตามชอบนะคะ ไข่ไก่วันนี้ใช้ 6 ฟอง แล้วก็ไข่เต็มใบ 1 ฟองค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เกลือเศษ1/4ช้อนชาค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันเราก็นำไปกรองเขาสักหนึ่งรอบนะคะ เมื่อเรียบร้อยนะคะ เราก็พักแป้งไว้ เดี๋ยวเราไปตีเมอแรงกันค่ะ การตีมือแรงนะคะ สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยอ่าง แล้วก็หัวตีของเราจะต้องสะอาดไม่มีรอยน้ำหรือรอยน้ำมันนะคะ ไข่ไก่วันนี้ใช้เป็นไข่ขาว 6 ฟองค่ะ ตีเขาพอขึ้นฟองหยาบนะคะ เดี๋ยวเราก็เริ่มทยอยใส่น้ำตาลลงไปได้เลยค่ะ น้ำตาลทรายวันนี้นะคะใช้ 100 กรัม แบ่งเขาออกเป็น 3 ครั้งนะคะในการตีนะคะ ตีเขาไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเริ่มได้ที่นะคะให้ลดสปีดลง 1 ระดับนะคะ เราตีวันนี้แค่เอาเป็นยอดอ่อนนะคะ หรือประมาณจะงอยปากนกประมาณนี้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำเมอแรงที่ได้นะคะ มาใส่ในแป้งที่เราพักไว้ แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันแบ่งเป็น2ครั้งนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ วันนี้เราใช้เป็นถาด 8x8 นิ้วนะคะ แล้วก็ปูด้วยกระดาษไขทั้ง 4 ด้านเลยค่ะนำ batter ที่ได้นะคะ มาใส่ในถาดรองที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เกลี่ยแป้งให้เข้าทั้ง4มุมนะคะ แล้วก็ไล่อากาศด้วยไม้จิ้มฟันหรือไม้เสียบลูกชิ้นตามความสะดวกนะคะ เวลาเกลี่ยเขาให้ถึงด้านล่างของถาดเลยค่ะ ทั้งหมดทั้ง4ด้านนะคะ เดี๋ยวเราไปอบกันเลยค่ะ ที่ไฟบนไฟล่าง 150 องศานาน 50 นาที แล้วก็ไล่ความชื้นต่ออีก 10 นาทีนะคะ เมื่อเราอบเสร็จนะคะ พักแป้งให้คลายความร้อนที่ 10 นาทีนะคะ แล้วก็มาคว่ำหน้าเค้กกันนะคะ โดยการใช้กระดาษไขนอนสติ๊กนะคะ หน้าของเขาจะไม่ติดนะคะ คว่ำประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยกถาดขึ้นอย่างเบามือนะคะ ให้เขาหลุดร่อนลงไปเองนะคะ เวลาเราแกะกระดาษไขออกนะคะ ให้แกะอย่างเบามือทั้ง4ด้านนะคะ เมื่อเราได้เค้กเสร็จเรียบร้อยนะคะ เค้กของเราจะสวยงามมากๆประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งโดยใช้ก้นถาดที่เราใส่เค้กอบวันนี้นะคะ เวลาเรานำกระดาษไขออกนะคะ ให้แกะเขาอย่างเบามือเลยค่ะ เดี๋ยวหน้าเค้กของเราจะติดไปกับกระดาษไขไม่สวยนะคะ เสร็จเรียบร้อยสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปแบ่งตัดกันเลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นช่องแบ่งนะคะ หรือเราจะวัดเอากับไม้บรรทัดก็ได้นะคะ แล้วก็มีดใช้มีดยาวประมาณนี้ ให้ง่ายต่อการตัดเรานำมีดไปอังไฟ แล้วก็มีดต้องมีความสะอาดนะคะ แล้วก็ตัดเขาลงไปตรงๆเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เนื้อเค้กของเราวันนี้นุ่มเด้งมากๆนะคะ ไม่ยุบตัว อร่อยมากๆด้วยนะคะ กลมกล่อมลงตัว การประทับตาร้อนนะคะ เดี๋ยวเอิ้งจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ สำหรับกล่องวันนี้นะคะ ใช้เป็นขนาด P24 อันนี้เอิ้งหาซื้อได้นะคะ ใน Lazada ยกลังราคาประมาณ 800 กว่าบาทนะคะ ลองเลือกซื้อกันดูนะคะสูตรนี้จะได้อยู่ที่ 9 ชิ้นนะคะ ขายปลีกอยู่ที่ชิ้นละ 20 บาท หรือว่าใครจะตั้งราคาต้องคำนวณต้นทุนตัวเองดูด้วยนะคะ ต้นทุนสูตรนี้นะคะ เอิ้งคิดไว้อยู่ที่ 50 บาท 40 สตางค์ ถ้าขายปลีก 20 บาท จะได้กำไร 130 บาท หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ